เอาแม่ไปไหนนะลูก เดี๋ยวพ่อไปทำเต็มเป้ก่อนนะ วันนี้ทำเต็มเป้อือหืออันเบลเลอร์เลยกลิ่นหึงมาก ไม่ได้ทำหลายวันลืม มาก่อนอื่นก็เทน้ำแช่ถั่วออกก่อน นี่น้ำหมัก เทน้ำหมักออกก่อน อืมหมักได้ที่มากจนแบบเหมือนเป็นเต้าส่วนเลยอะตอนเนี้ยล้างน้ำหลายๆน้ำเลยจนกว่าน้ำจะใส ใช้วิธีนี้ก็ได้ตักออกมา ตอนนี้คือแบบกลิ่นแรง เป็นถั่วที่แช่น้ำไว้ สามสี่ วันแล้วนะเนี่ย ลืม อุ้ยลืมว่าจะเอาน้ำล้างถั่วด้วยทำเต็มเป้นี่ก็จะได้น้ำล้างถั่วเนี่ยแหละเป็นปุ๋ยชั้นดีเลย คือไม่มีส่วนไหนที่ทิ้งกากเลยนะ กินได้หมด น้ำล้างก็เป็นปุ๋ย ตัวมันเองก็กินได้หมด ไม่ต้องทิ้งกากถั่วเหลือง โอเค เสร็จเรียบร้อยก็เทลงไปได้เลย เดี๋ยวรอต้ม อ่ะ อันนี้เดี๋ยวเราต้มข้าวให้ลูกก่อน ต้มเสร็จแล้วเรามาต้มเต็มเป้ต่อ โอเค ได้เวลาต้มละ เราก็จะต้มในหม้อนี้จนเขาเดือดนะ หลังจากนั้นจับเวลาอีก ยี่สิบ นาที เสร็จแล้วทำให้เย็นเร็วๆผึ่งให้แห้งแล้วก็มาคลุกเชื้อเหมือนเดิมระหว่างรอต้มนะ เดี๋ยวเรามาสรุปประโยชน์ของเต็มเป้กันนะฮะ เต็มเป้เนี่ยมันเป็นผลิตภัณฑ์ถั่วเหลืองหมักชนิดหนึ่งนะ มีต้นกำเนิดจากอินโดนีเซียนะ อุดมไปด้วยธาตุอาหารที่มีประโยชน์ต่างๆ โดยเฉพาะโปรตีน โปรตีนในเต็มเป้เนี่ยมีครบทั้ง เก้า ชนิดเลย เรียกว่า complete protein นะฮะ ซึ่งมันเป็นอาหารเหมาะกับคนที่ทานมังสวิรัติอะแต่ว่าผมก็ทานบ้างไม่ทานบ้างอะนะ แล้วแต่ตามโอกาส เพราะนั้นไม่ถือ ก็ถือว่าเป็นอาหารโปรตีนที่ดีชนิดหนึ่ง นอกจากนี้มันยังดีต่อระบบย่อยอาหาร แล้วก็สุขภาพของลำไส้โดยรวมด้วยนะ เนื่องจากว่าไอ้เจ้าเชื้อราไลโซปัสเนี่ยเอ่อมันช่วยย่อยคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนออกไปนะครับ เพราะนั้นมันก็จะเหลือพวกโปรตีนแล้วก็แร่ธาตุเยอะ ทำให้ถั่วเหลืองในเต็มเป้เนี่ยมันย่อยง่าย แล้วก็มีประโยชน์ต่อลำไส้ เพราะว่าตัวไลโซปัสเองก็เป็นโปรไบโอติกชนิดหนึ่ง โปรไบโอติกก็เหมือนเรากินโยเกิร์ตอะไรเงี้ย ก็ทำให้ท้องไส้เราสมดุลดีไม่ปั่นป่วน ส่วนไอ้เจ้าแร่ธาตุที่บอกว่ามีเยอะเนี่ยมันก็มีพวกแมงกานีส ฟอสฟอรัส แมกนีเซียม แล้วก็เหล็ก มีแคลเซียมด้วยเนาะ ซึ่งแร่ธาตุพวกนี้ก็ส่งเสริมในการสร้างกระดูกและฟัน เพราะนั้นเหมาะกับการที่ให้เด็กกินด้วยนะ โปรตีนชนิดเนี้ย ส่วนธาตุเหล็กก็เหมาะกับภรรยาเนาะ เอาไว้บำรุงเลือด นอกจากนี้ความที่มันเป็นถั่วเหลืองเนี่ยมันก็จะมีสารกลุ่มที่เรียกว่าไอโซฟลาโวน ไอสารพวกนี้เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ลดการอักเสบของร่างกาย ลดคอเลสเตอรอล แอล ดี แอล คอเลสเตอรอลตัวที่มันไม่ดี และท้ายที่สุดเนี่ย เนื่องจากว่ามันเป็นอาหารที่เกิดจากการหมักนะ มันก็จะมีวิตามิน บี ครบถ้วน ซึ่งไอ้เจ้าวิตามิน บี เนี่ย เอ่อ คนที่ทานมังสวิรัติอ่ะ เขาจะไม่ ไม่ค่อยได้ทานเนื้อเนาะ ก็จะขาดวิตามินตัวนี้ ดังนั้นเต็มเป้ก็เหมือนเป็นอาหารที่อุดช่องว่างสำหรับคนทานมังสวิรัติเป็นโปรตีนชั้นดีชนิดหนึ่งนะครับ แต่กับเราถ้าถ้าเราไม่ไม่ได้เน้นทานมังสวิรัติเนี่ยก็ถือว่าเป็นโปรตีนทางเลือกอีกชนิดหนึ่ง คือตอนนี้เรามีที่เราทานบ่อยๆก็จะมีหมูใช่ไหมมีไก่ มีกุ้ง มีปลา มีปลาหมึกนะ แล้วมีเต็มเป้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มาได้เวลาทำเต็มเป้ละ เอาเต็มเป้ขึ้นมาเลยอึ๊บ หนัก เนี่ยฮะก็ตักร้อนๆอย่างเงี้ยควันฉุยๆอย่างเงี้ย แล้วก็เป่าพัดลมแรงๆให้เย็นเร็วๆแห้งเร็วๆพอมันแห้งแล้วก็พร้อมที่จะคลุกเชื้อได้อันนี้พอเราผึ่งจนถั่วแห้งดีแล้วเนาะก็จะเป็นอย่างนี้จะไม่เงาละจะด้านๆนิดนึงเราก็จะคลุกเชื้อได้เลยนี่คือเชื้อไลโซปัสโอริโกสปอรัสนะจากห้องแลบเทลงไปเลยเทลงไปเลยแล้วก็คลุกเข้าด้วยกันคลุกยังไงก็ได้นะให้มันเข้าด้วยกัน กระจายไปทั่วๆนะครับเชื้อที่ใช้เนี่ยคือ สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ถั่วของเราหนึ่งกิโลกรัมเพราะนั้นเราก็จะใช้เชื้ออยู่ที่สิบกรัมเท่านั้นเองจริงๆแล้วเชื้อตัวนี้มันเป็นเชื้อแค่แบบว่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นะ คือ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เนี่ยเป็นแป้งมันนะครับ แล้วก็มีเชื้ออยู่นิดเดียวแต่ว่าเชื้อพวกนี้คือถ้าอุณหภูมิเหมาะสมสภาวะแวดล้อมเหมาะสมมันก็โตได้แบบทวีคูณอ่ะมันโตเร็วตอนนี้สภาวะแวดล้อมเหมาะสมก็คือถั่วมีรูพรุนจากการที่เราไปหมัก สามสี่ วันนะครับ แล้วก็รูพรุนที่เจ้า ไอแบคทีเรีย พวกเอ่อเลคโตบาซิลัสเนาะมันก็สร้างกรดแลคติกทำให้ถั่วเราเนี่ย มีความเป็นกรดด้วยนะครับไอสภาวะเนี้ยมันเหมาะที่จะทำให้เชื้อราชนิดนี้มันเติบโตได้ดีแล้วพอเราไปต้มฆ่าเชื้อป่ะเชื้อมันก็ตายหมดแล้วเราทำทำให้แห้งอย่างเร็วๆเชื้ออื่นก็ยังไม่ทันเข้ามาพอเราคลุกเชื้อ ไลโซปัสตัวเนี้ยสิ่งที่ได้ก็คือจะมีเชื้อเนี้ยเกาะอยู่เต็มไปหมดเลยมันก็เลยทำให้เป็นเต็มเป้ได้ง่ายเราก็มาที่ขั้นตอนสุดท้ายนะก็คือตักใส่ถุงได้เลยซึ่งถุงเนี้ยก่อนที่เราจะบ่มเราต้องเจาะรูตึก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 ก่อนแต่ตอนนี้เรายังไม่บ่มเราจะทำเตรียมเอาไว้แล้วก็แช่ฟรีซเนาะเวลาเมื่อไหร่จะกินก็ค่อยเอาเอาไปบ่มทีเดียวแล้วเราทำกินเองเราก็ไม่จำเป็นต้องแบบชั่งน้ำหนักอะไรมากมายนะก็กะกะเอาถุงนี้ใส่ได้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบถึงจนถึงหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับไม่ต้องใส่เต็มมากก็ได้ปิดซิปให้แน่นได้แล้วเต็มเป้หนึ่งถุงเวลาจะกินเจาะรูตึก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 ห่างกันหนึ่งเซนเอาไปวางไว้นิ่งๆสองวันให้เชื้อราขาวเดินเต็มกินได้เลยเท่ากับว่าตอนนี้เราก็จะมีโปรตีนหลายชนิดแล้วนะกินก็จะไม่เบื่อละก็จะมีเต็มเป้มีหมูมีไก่มีเห็ดมีกุ้งมีหมึกมีปลาโอ้ดีมากเลยแล้วเต็มเป้เนี่ยมันเป็นอาหารโปรตีนที่เรียกว่าสมดุลนะนะกินได้หมดรักธรรมชาติรักสุขภาพไม่มีของเสียเหลือทิ้งเพราะว่าน้ำหมักเราก็ไปรดต้นไม้ กากถั่วเหลืองก็ไม่มีมาเสร็จเรียบร้อยได้เต็มเป้หนึ่งถาดเลยเดี๋ยวอันนี้เก็บไว้ในตู้แช่ก่อนยังไม่กินเนาะก็ใส่ถุงเตรียมถุงไว้ละใส่ลงไปเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบได้สิบห่อเฉลี่ยประมาณห่อละหนึ่งร้อยห้าสิบเพราะว่าทำเต็มเป้รอบหนึ่งจะได้ หนึ่งจุดแปด เท่าวันนี้ทำโลนึงก็จะได้ หนึ่งพันแปดร้อย อันนี้อีกสามร้อยอีกสองห่อสองห่อนี้เดี๋ยวกินเลยเพราะนั้นเราจะมาเจาะรูกัน เจาะรูก็ไม่ยาก เข็มเนี่ยวางลงไปเจาะตึกตึกตึกห่างกันประมาณหนึ่งเซนนะครับ เจาะให้ทั่วถุงเลย เท่านี้เอง เวลาเจาะรูก็เจาะทั้งหน้าทั้งหลังครับ เจาะก่อนที่จะบ่มนะ เพราะว่าเชื้อราตัวนี้มันต้องใช้ออกซิเจนในการทำงานในการเติบโต เจาะเข้าไป ทันทีจะห่างกว่าหนึ่งเซนนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะ ส่วนวิธีบ่มก็ไม่ยาก ส่วนวิธีบ่มก็ไม่ยากนะครับ ก็คือจัดระเบียบถั่วให้มันเท่าๆกันเนาะ แล้วก็วางนิ่งๆบนอุปกรณ์ที่มันเป็นรูๆนิดนึง ก็คือให้อากาศระบายได้ดีทั้งบนและล่างอย่างนี้นะครับ อย่างของผมเนี่ยบ้านผมมันมีมด ผมก็จะแช่น้ำไว้อย่างนี้หน่อย ครั้งที่แล้วบ่มแล้วแบบมดแย่งกินหมด ก็หาที่เงียบๆวางเอาไว้เฉยๆ สองวันก็ได้กินละ นี่เราก็ได้เต็มเป้ละ เป็นอาหารโปรตีนที่ทำกินเองได้ง่ายๆนะ ยังไงถ้าใครอยากอยากลองทำตามก็ลองทำดูได้เลยนะฮะ เอ่อ ไอ้เจ้าเชื้อตัวเนี้ยก็สามารถไปหาซื้อใน Shopee ก็ได้ เมื่อก่อนตอนผมอยู่กรุงเทพผมก็เอามาแบ่งขายเหมือนกัน เป็นเชื้อจากห้องแลบ แต่ว่าตอนนี้มาอยู่ที่นี่มันก็ส่งยากก็ขายไม่ได้ ยังไงก็ลองดูซื้อร้านอื่นๆเนาะ ที่เป็นร้านของคนไทยอ่ะ มันมีร้านนึงเป็นร้านจีนอย่าไปซื้อนะ แบบเขาขายเชื้อราคาถูกแบบถูกมากๆ ถูกกว่าออกจากห้องแลบอีกอะ คืองงมากไม่รู้เชื้อจากไหนนะครับ เห็นบอกว่าบ่มธรรมชาติ ซึ่งของพวกนี้ต้องระมัดระวังนิดนึง ถ้าแบบบ่มธรรมชาติคืออะไรอ่ะ คุณไม่ได้คัดเชื้อหรือเปล่า เออ อย่างนี้ก็ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ยังไงก็ลองทำดูนะครับ สงสัยตรงไหนอ่ะ คอมเมนต์ถามมาได้เลย งานพ่อบ้านวันนี้ก็เรียบร้อยละ ก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามเพจอันนี้เนาะ ลงคลิปทุกวันตอนสี่โมงครึ่งนะครับ แล้วก็ฝากเพจของภรรยาด้วยไทยปนลาวสาวแว่นนะครับ ลงคลิปทุกวันตอนสี่โมงเย็น วันนี้ผมทำเพื่อลูกเพื่อภรรยาเรียบร้อยแล้ว ไปก่อนครับ